สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้เกษตรอินทรีย์ก้าวไกลก็จะมาอัปเดต ต้นส้มโอทับทิมสยามที่ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้อายุ ครบ 1 เดือนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่ต้นส้มโออายุได้ 1 เดือน รากก็เริ่ม จะ ติดแล้วนะครับสังเกตง่ายๆ ตอนนี้ ตรงตาใบก็จะเริ่ม ผลิใบอ่อนออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือจะต้องมีการพรวนดินใส่ปุ๋ย ให้ต้นไม้เรานะครับ ตรงนี้ก็ หาอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ในบ้านนะครับ อาจจะเป็นพลั่วหรือว่าคลาดเล็กๆถ้าไม่มีอาจจะใช้เสียมก็ได้ แต่ข้อควรระมัดระวังนะครับ ก็อย่าไป พรวนดินให้ลึกจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้ไปถูกรากของต้นไม้เราก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระหว่างที่พรวนดินไปก็ กำจัดวัชพืชไปด้วยนะ เป็นการดูแลต้นไม้ของเราในช่วงเล็กๆอยู่ และในอนาคต ต้นไม้เหล่านี้ก็ จะเป็นผู้ดูแลเรานะ ต่างคนก็ต่างพึ่งพาอาศัยกัน แต่ช่วงแรกๆเราก็ต้อง ดูแลดีนิดนึง ดูแลเรื่องการให้ปุ๋ยการให้น้ำ ดูแลเรื่องการกำจัดแมลงต่างๆนะ ช่วงนี้ อยู่ในขั้นตอนถ้าเป็นเด็กก็คงจะเป็นเด็กวัยสัก ขวบ2ขวบประมาณนั้น ตัวนี้ก็ต้องดูแลกันให้ดีนิดนึง ในการทำร่องน้ำรอบๆต้นไม้นี่ก็มีความ จำเป็นเช่นกันนะครับ เพราะว่าในการใส่ปุ๋ยถ้าเราทำร่องไว้ถ้าเราให้น้ำหรือฝนตกลงมาปุ๋ยก็จะได้ไม่ไหลไปไหนนะ ปุ๋ยก็จะอยู่ในบริเวณรอบๆต้นไม้เรา ต้นไม้เราก็จะได้รับปุ๋ยที่เราใส่ได้เต็มที่ และที่สำคัญเวลารดน้ำมันก็จะดูดซับน้ำตรงนี้ไว้ทำให้ พื้นที่ปลูกต้นไม้ของเรามีความชุ่มชื้นตลอดนะครับ ในระหว่างนี้ก็พวกวัชพืชต่างๆก็เก็บออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเชือกนะครับที่เรามัด ยึด ติดกับ หลักไว้นะครับ1 เดือนแล้วเราก็ต้องมาคลายนะครับ คลายเชือกออก เพราะว่า ลำต้นของต้นไม้ก็ จะใหญ่ขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะหาจุดมัดใหม่นะครับ มัด คงไว้ก่อนนะครับ มัดให้แน่นพอตึงมือนะครับ จุดประสงค์ในการมัดก็คือป้องกันลมนะครับ ลมพัด ต้นไม้ของเราอาจจะโยกนะครับ แล้วก็มีผลต่อรากพืชนะครับ ถ้ารากพืชโยกคลอนก็พืชอาจจะ หยุดการเจริญเติบโตได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการยึดลำต้นกับเสาหลักนี่ก็คือยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ แต่ที่สำคัญในแต่ละเดือนจะต้องมาคลายแล้วก็มัดใหม่นะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้ เชือกรัดแน่นจนเกินไปนะครับ พืชอาจจะเจริญเติบโตยากนะครับ นี่คือปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ ซึ่งผมหมักได้มาเดือนกว่าๆแล้ว กระบวนการหมักนะครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปเสนอให้ชมกัน ในคราวต่อไปนะครับ หลักการหมักปุ๋ยนะครับ การได้ปุ๋ยคอกมานี่ไม่ใช่ว่าจะได้มาแล้วก็ มาใช้ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมาใช้ได้นะครับ แต่ก็จะมีผลต่อพืชนะครับ เพราะว่า ยังไม่ผ่านการย่อยของจุลินทรีย์ ในระหว่างที่เรามา ใส่พืช มันก็จะทำการย่อยนะครับ ตรงนี้มันก็จะดึงเอาธาตุไนโตรเจน ที่อยู่ในดินออกไปนะครับ พืชเราก็จะไม่มีธาตุไนโตรเจน แล้วก็ พื้นดินในบริเวณนั้นก็จะร้อนด้วย จะมีผลกระทบต่อพืชเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นในการ ใช้ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยคอกต้องผ่านการหมักให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมาใช้นะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำให้ชุ่ม จากนั้นถ้ามีฟางนะครับฟางหรือมีหญ้าแห้งก็เอามากลบไว้ที่โคลนต้นนะครับ ในการกลบนี่ก็คือ เป็นการ ป้องกันนะครับไอการระเหยของน้ำนะครับทำให้ ดินบริเวณโคนต้นมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับและที่สำคัญก็เป็นการคลุมไม่ให้วัชพืชเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ นี่คือกระบวนการ ดูแลต้นส้มโอ ในระหว่างที่มีอายุได้1เดือนนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตรายละเอียด ในการปลูกให้ชมกันต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ